สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานมหาไทยอุทิศ ก็เป็นสะพานข้ามคลองมหานาค บริเวณท่าเรือด่วนคลองแสนแสบ จุดนี้ก็มีสถานที่สำคัญนะครับทางประวัติศาสตร์มากมาย ใกล้วัดภูเขาทอง สะพานผ่านฟ้า ป้อมมหาการ พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า คลิปนี้ผมจะพาดูโครงการปรับปรุงทางเดินริมคลองแสนแสบ จากสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ถึงทางด่วนเฉลิมมหานคร ก็จะนั่งเรือนะครับ พาดูตั้งแต่ท่าเรือผ่านฟ้า ไปจนถึงท่าเรือประตูน้ำ สถานะปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยเป็นการปรับปรุงเขื่อนและก่อสร้างทางเดินพร้อมทางจักรยาน เพื่อให้การสัญจรของประชาชนนะครับ สะดวก และเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเส้นทางเลียบคลองแสนแสบ ให้เชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆ อย่างเช่น เรือและรถไฟฟ้า ลักษณะโครงการก็มีการปรับปรุงเขื่อนและก่อสร้างทางเดินพร้อมทางจักรยาน ดำเนินการระหว่างสะพานผ่านฟ้านะครับ ไปจนถึงบริเวณทางด่วนเฉลิมมหานคร วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการเดินทางให้ประชาชน ส่งเสริมการเดินและปั่นจักรยานในชีวิตประจำวัน โครงการปรับปรุงทางเดินริมคลองแสนแสบ มีการปรับปรุงตั้งแต่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปจนถึงเขตหนองจอก ปลายสุดของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ประชาชน ได้ใช้เป็นเส้นทางสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ขณะนี้กรุงเทพมหานครก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก และทางเดินพร้อมทางจักรยาน โดยมีความยาวรวม 12.7 กิโลเมตร การปรับปรุงทางเดินริมคลองแสนแสบในช่วงเร่งด่วนนี้ก็ได้แบ่งงานก่อสร้างออกเป็น 2 ช่วง โดยช่วงที่ 1 นะครับ ก็เป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนและปรับปรุงทางเดินจากบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงบริเวณทางด่วนเฉลิมนคร ก็เป็นจุดที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ และโครงการที่2นะครับก็เป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนและปรับปรุงทางเดิน ก็ต่อเนื่องจากบริเวณทางด่วนเฉลิมนครจนถึงประตูระบายน้ำคลองตัน คลิปนี้เราก็มาดูในช่วงที่1นะครับ ก็เริ่มมีการก่อสร้างนะครับได้ไม่นานนะ ก็เป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนและปรับปรุงทางเดิน บริเวณสะพานผ่านฟ้านะครับ ไปจนถึงทางด่วนเฉลิมนคร คลิปนี้เดี๋ยวผม ขอแค่ไปทาง ท่าเรือประตูน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างบริเวณแถวท่าเรือตลาดโบเบ ทางเดินด้านข้างก็จะมีแผ่นคอนกรีตนะครับ และตัวแผ่นคอนกรีตเนี่ย ก็จะถูกยึดด้วยเหล็กเส้น หลังจากนั้นก็จะมีการเทปูนนะครับ ในส่วนที่เป็นขอบนะ และด้านบนของแผ่นคอนกรีตเนี่ยก็จะมีโครงเหล็กอีกชั้นหนึ่ง ทางเดินเดิมนะครับก็จะแคบๆแต่ปัจจุบันเขามีการขยายนะครับให้กว้างขึ้น ตรงนี้นะครับ ก็เป็นงานก่อสร้างที่อยู่ใกล้ๆกับ ท่าเรือ ตลาดโบเบ ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือตลาดโบเบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีการขยายทางเดินนะ มีตอกเสาอยู่นะครับตอนนี้ ก็มาถึงจุดตัดนะครับคลองมหานาค คลองผดุงกรุงเกษม นะครับด้านนี้เป็นคลองผดุงกรุงเกษม ไปตลาดเทวราช เรือเขาก็รออยู่สักครู่นะครับ เพราะว่ามีเรืออีกลำหนึ่งสวนออกมานะ ตรงนี้งานก่อสร้างนะครับ มีสองฝั่งเลยเขาทำนั่งร้าน ก็ทำให้ตรงคลองเนี่ยมันแคบนะครับ เวลาจะมีการสวนกันนะครับของเรือนะ ก็ต้องรอนะครับ ให้อีกลำหนึ่งผ่านไปก่อน ก็ทำนั่งร้านนะครับสำหรับงานก่อสร้าง เนี่ยก็มีเครื่องจักรอยู่ด้านบนนะครับ เอาเครื่องจักรนะครับ ไปโยกอยู่ด้านบน ก็เลยทำนั่งร้านออกมานะครับ ก็ ลึกพอสมควร ตอนนี้ผมลอดใต้สะพานรถไฟ ทางเดินช่วงสะพานผ่านฟ้านะครับ ไปถึงทางด่วนเฉลิมนครนะ ก็มีหลายจุดนะครับ ทางเดินก็แคบ ก็มีการขยายนะครับ แล้วก็มีอีกหลายจุดเหมือนกันนะ ที่ทางเดินเนี่ยไม่ต่อเชื่อมกันนะครับ คือไม่สามารถจะเดินยาวไปได้เลยนะ หากเราอยู่สะพานผ่านฟ้านะครับ ก็ไม่สามารถเดินไปทางประตูน้ำได้นะ เนื่องจากว่า จะมีหลายจุดนะครับ ที่ไม่ต่อเชื่อมกัน ทางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เลยได้ก่อสร้าง นอกจากปรับปรุงนะครับ ให้มีทางเดินที่กว้างขึ้น แล้วก็เข้าไปต่อนะครับ ในจุดที่ไม่มีทางเดินนะ เพื่อให้ทางเดินนะครับ ต่อเชื่อมถึงกันยาวไปตลอดเลย คือเขามีโครงการที่จะก่อสร้างนะครับ ตั้งแต่ช่วง ผ่านฟ้านะครับ ไปจนถึงหนองจอกเลย ตอนนี้ก็กำลังทำช่วงเร่งด่วนอยู่นะครับ ก็คือช่วงตั้งแต่สะพานผ่านฟ้านะครับ ตอนนี้ไปถึงประตูระบายน้ำคลองตัน นี่นะครับ ด้านซ้ายนี่ก็ไม่มีทางเดินนะครับ มีบ้านคนอยู่เยอะนะ ทางเดินไม่มีนะครับ ด้านซ้ายนี้ ตอนนี้ก็มาถึงใกล้ๆกับท่าเรือประตูน้ำแล้วนะครับ ลอดใต้สกายวอล์กมานะครับ ด้านนี้นะครับเรือก็ผ่านมาจาก ทางด่วนเฉลิมนครนะครับถัดไปประมาณ1 กิโลเมตรนะ ซ้ายขวาตอนนี้จะเห็นว่าไม่มีทางเดินเลยนะครับ นี่ยังไม่มีทางเดินนะครับก็ต้องสร้างนะ ถ้าจะให้ถึงทางด่วนเฉลิมนะครับก็ต้องสร้างจากตรงท่าเรือประตูน้ำที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับไปถึงทางด่วนเฉลิมนครนะครับ ตอนนี้ก็มายืนอยู่บนสะพานเฉลิมโลกนะครับด้านซ้ายก็เป็น จุดจอดของ เรือในคลองแสนแสบนะครับที่จะไปผ่านฟ้าส่วนด้านขวาก็ไปวัดศรีบุญเรือง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของท่าเรือประตูน้ำ ด้านขวารถมาจากแยกประตูน้ำนะครับ มุ่งหน้าไปแยกราชประสงค์ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับโครงการปรับปรุงทางเดินริมคลองแสนแสบ ในช่วง สะพานผ่านฟ้าถึงทางด่วนเฉลิมมหานครคลิปนี้ผมขอแค่ท่าเรือประตูน้ำนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไปพบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ